ทำอะไร เอโน ทำอะไร ทำอะไรเนี่ย เกหมา เกหมาสิน่ะ เออ เกมคาราเบลเลยเลอะเลยเนี่ยเต็มไปหมดเลยเดี๋ยวดูมือสิ ดูปากกันสิดูหน้ากันสิ ทนแท้ หน้าตาเป็นไงวะเนี่ยขอดูหน้าตาหน่อยสิ นะ มือแดงขนาดนี้น่าจะสุดยอดดูเฮ้ย อุ้ย อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย ดูปากสิ เฮ้ย เฮ้ยเลือดไหลเลยเหรอ มันเลือดไหลเลยเบ็ดจิกเบ็ดป้ายเนี่ย เดี๋ยวดูขาดูแขนสิ เออ เกมคาราเบลมาเลย เออเต็มเลยอ่ะ อืม <laughs> อันนี้หน้าคนใช่ไหม ฮะ เกือบแผ่ยันหมาเลย <laughs> น้องเก๊เหรออาติน น้องเป็นเก๊หนู